Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ มาแล้วนะครับ เรื่องขนนะครับ ขนไม่ใช่ขนย้ายนะครับ ไม่ใช่ขนของนะครับ ขนในที่นี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในนะครับ เรื่องหรือหลักฐานนะครับ ที่ใช้ในคดีน้องผลไม้นะครับ หรือลุงพลเองนะครับ ที่นำไปสู่การตรวจขนด้วยระบบซินโคตรอน หรือไมโครคอนเดียนะครับ เป็นระบบการขยายอนุภาคนะครับ เพื่อให้ดูสิ่งเล็กๆนะครับ เรียกว่าขนนะครับ ขนเป็นประจักษ์พยานในคดีนี้เช่นกันนะครับ ท่านก็คงงงนะ มันมีคดีไหนในประเทศไทยครับ ที่ต้องใช้ขนนะฮะ ขนก็แม้นะฮะ แทนที่จะมีรากครับ ไม่ต้องลำบาก จะได้หา ดี เอ็น เอ ง่ายนะครับ ขนไม่มีรากจริงๆหา ดี เอ็น เอ ไม่ได้นะครับ นะครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องนี้ให้เราเห็นว่าคดีนี้เรียกว่าจนแต้มจริงๆ ก็คือไม่สามารถมีประจักษ์พยานได้ การที่มีเรื่องเกี่ยวกับขนนะฮะ มันทำให้เห็นว่าคดีนี้ไม่มีพยานที่หนาแน่น ก็คือไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ไม่มีลายมือ ไม่มี ดี เอ็น เอ ที่จะระบุถึงตัวผู้ร้ายได้ทันทีนะครับ เมื่อไม่มีก็ต้องฟังพยานที่เป็นประจักษ์พยานคือผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุคดีนี้ก็ไม่มี เมื่อคดีนี้ก็ไม่มีก็ไปแสวงหาวัตถุพยานต่างๆ ที่พอที่จะเชื่อมโยงได้ และไม่ใช่วัตถุพยานแบบเสื้อผ้ากระดุมเข็มขัดนะครับ น้ำลงน้ำลายนะครับ หรืออะไรที่สามารถหา ดี เอ็น เอ ของคนร้ายได้ไม่มีเลย เมื่อไม่มีอะไรครับ ขนาดร่างของน้องยังรีบเผานะครับ เสื้อผ้าก็รีบเผา มันจึงเป็นปัญหาเรื่องนี้แหละครับ มันเป็นปัญหาเรื่องนี้ ถ้าไม่เผาร่างน้อง ไม่เผาเสื้อผ้าทำลายเสื้อผ้าเนี่ย อาจจะมีข้อมูลมากกว่านี้ เมื่อไม่มีก็ทำยังไงฮะ ก็ไปหาขนสำหรับเรื่องขนที่เจอนะครับ มีถึง สี่สิบหก เส้นนะครับ เรียกว่าต้องดูรายลักษณะการตัดเฉียงกี่องศา ลักษณะตัดเส้นกลุ่มนี้ต้องตัดแบบเดียวกันตัดพร้อมกัน บางเส้นก็ตรวจไม่ได้เพราะว่าเสื่อมอะไรทำนองนี้นะครับ คือเอาคือรวมๆแล้วนะครับ ขนทั้งหมดนะสำหรับเส้นผมนะครับ เขาก็พยายามอ้างที่มาของขนนะว่าไปเจอที่ไหนอย่างไรนะครับ มีวัตถุอะไรบ้างที่เจอห่างจากจุดที่มีผู้ตายอย่างไรกี่เม็ดกี่อะไรนะฮะ คือเอาเป็นว่าท่านลองสังเกตนะครับ วันที่เจอศพเด็ก คนโวย วันที่เจอวันที่เจอเด็กนะครับก็คือประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่สิบสี่ บนภูเขา นะครับ แล้วขนที่ไปเห็นฮะเวลาท่านฟังผมเนี่ยท่านต้องนึก ลักษณะเส้นขนนะครับ มันไม่ได้ใหญ่ครับ แต่เรื่องนี้เรียกว่าต้องหาทุกอย่างเพื่อจะมาอ้างว่าเป็นหลักฐานนะครับขนก็เลยลำบากนะครับ ขนเยอะเลยนะตรงนั้นนะฮะตั้งสี่สิบกว่าเส้น นะครับยังมีขนอื่นๆอีกนะครับ ขนที่ว่านั้นนะฮะยังมีขนไม่ว่าจะเส้นผม หรือเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามที่จะบ่งบอกว่าเป็นเส้นของ ป้าแตน สามเส้น คือเขาระบุเลยนะครับว่าเส้นขนนี้เป็นของป้าแตน นะครับ นางสมพรหลักโพ หรือจำเลยที่สองไปตกอยู่ในนั้นแต่ ในการเขียนตรงนี้ครับก็ยืนยันว่าจำเลยที่สอง ให้การว่าไม่เคยขึ้นเขา เมื่อไม่เคยขึ้นเขาก็จบเลยครับก็มีการบอกว่าเอาละถ้าไม่เคยขึ้นเขาก็แสดงว่า คนใกล้ชิดเอาผมมาเออการวิเคราะห์คือแสดงว่าคนใกล้ชิดเนี่ยเอาผมของป้าแตนเนี่ยขึ้นไปบนเขา สำหรับเส้นผมนะครับที่จะมาใกล้เคียงลุงพลนะครับเพราะว่ามีการบอกว่านะครับไปค้นในรถลุงพลหรือนายชนิพาจำเลยที่หนึ่งนะครับ โดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหารนะครับในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับพบเส้นผมนะครับ เส้นขนจำนวนสิบสี่เส้น พบบริเวณช่องวางแก้วน้ำ ตอนกลางของรถ ใช้ในการตรวจ เอ็ม ที ดี เอ็น เอ สองเส้น นะครับ แต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ เนื่องจากมีปริมาณน้อยและก็เสื่อมสภาพ นะครับ เหลือสิบสองเส้น เส้นเส้นผมเส้นขนของบุคคลจำนวนหนึ่งเส้นบริเวณที่วางเท้าเบาะหลังที่นั่งหลังด้านขวาและเส้นผมเส้นขนจำนวนอีกหนึ่งเส้นบริเวณเบาะ ที่นั่งตรงหน้าขวา เมื่อตรวจสอบเปรียบเทียบเส้นผม เส้นขนที่ตรวจพบบริเวณจุดที่พบศพเมื่อมีการตรวจสอบเปรียบเทียบเส้นผมนะฮะเส้นขนที่พบจากบริเวณจุดที่พบศพนะครับ ปรากฏว่านะครับ เส้นผมที่พบในรถ ซึ่งเส้นผมที่ตรวจพบในรถนั้นนะครับ หนึ่งเส้นนะครับย้ำนะ มีการแบ่งออกเป็นเส้นๆนะครับโอ้โหนะมีความพยายามสูงมากครับ บอกว่าหนึ่งเส้นที่พบในรถลุงพลน่ะนะครับ ตรวจพบบริเวณ ที่ดินข้างศีรษะของศพหนึ่งเส้น ไปตรงกันหนึ่งเส้น นะฮะ แต่เพิ่งยิ้มครับก็คือใช้ต้องแยกผมทีละเส้นละเส้นเลยนะครับก็คือ ซึ่งเส้นผมที่พบในรถลุงพลจำนวนหนึ่งเส้นนะครับและก็เส้นผมที่พบที่บริเวณดินข้างศีรษะ ของผู้ตายหนึ่งเส้น มีโอกาส เป็นของบุคคลเดียวกันเนื่องจากมีขนาด ใกล้เคียงกัน ซึ่งวัดขนาดได้ หนึ่งศูนย์สี่ไมครอนมีโอกาสเป็นของบุคคลเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะเส้นเล็กๆนะครับประมาณ หนึ่งศูนย์สี่ไมครอนนะครับขนาดเล็กนะครับ นี่คือเกี่ยวข้องกับลุงพลพูดถึงประมาณนี้ครับมันไม่สิ้นสงสัยหรอกครับ เพราะเรื่องขนเนี่ยมันไม่ใช่ เท่าต้นไม้นะครับใครจะเอาไปไหนอย่างไรก็ได้และอันนี้ นะผมเชื่อว่าถูกคัดค้านนี่เรียกว่าไปไม่เป็นแน่นะครับเพราะว่า ขนเนี่ยรถลุงพลก็มีคนขึ้นมากมาย นอกนั้นก็แค่จะบอกว่าลักษณะ ของผมเส้นขนนะครับ ว่าเส้นนั้นกี่เส้นเหมือนลักษณะการตัดกี่องศาตัดแบบนั้นแบบนี้นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับนะฮะ ดังนั้นเท่าที่ดูเรื่องเส้นผมเส้นขนนะใน เรื่องนี้นะครับ ก็คือ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับลุงพล ถ้าจะมารับที่รถมาหาที่รถค้นที่รถอย่างน้อยนะครับย้ำนะครับการจะได้หลักฐานเหล่านี้ไปเนี่ย ถึงขนาดบอกเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นนั้นอย่างนี้เส้นนี้อย่างนั้นนะครับนี่ว่าอัศจรรย์ทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับลุงพลถ้าจะอ้างว่ามาจากรถครับเรื่องที่เกิดขึ้นย้ำอีกทีนะครับว่า ระยะเวลานะครับหลังจากที่น้องหายเนี่ยก็คือวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกสองนะครับ แล้วก็มาอ้างว่าได้ไปหาขนนะครับตรวจสอบขนค้นหาขนที่รถลุงพลก็คือวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกสาม นะครับเป็นไงฮะ พฤษภามิถุนา เป็นเดือนเดือน นะครับเป็นเดือนเดือนนะครับอันนี้ก็เรียกว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครคิดหรอกครับที่จะหาคนร้ายในคดีฆาตกรรมหนึ่งคดี ต้องลงไปที่ขน นะครับนี่คือสิ่งที่มันไม่ง่ายครับในส่วนตัวคือมันไม่สามารถสิ้นสงสัยได้หรอกครับเรื่องเรื่องผมเรื่องขนนะครับ เราต้องเอานิติวิทยาศาสตร์เอาอะไรที่เกิดขึ้นกับร่างเด็ก กับศพเด็ก แม้จะเผาไปก็แล้วแต่นะครับ แล้วจะมาหาขนเนี่ยนะ ก็รับรองว่านะครับงงกันทีเดียวนะครับเอาละนะครับเมื่อส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับส่วนหนึ่งในพยานนะครับ ส่วนกรณีของป้าแตนนะครับที่มาเกี่ยวข้องกับเขาเหมือนกัน นะครับซึ่งก็บอกแล้วว่า ป้าแตนไม่ได้ขึ้นเขา เขาก็สรุปว่าแสดงว่าเมื่อป้าแตนไม่ได้ขึ้นเขาก็แสดงว่ามีคนใกล้ชิด สามารถเอาขนของป้าแตนขึ้นไปบนเขาด้วยจึงจะ สมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นมองอย่างนี้ด้วยความเป็นธรรมนะ นะครับคงไม่ถึงกับนำเรื่องนี้มาเป็นการแพ้ชนะในคดีร้ายแรงขนาดนี้ ในการประหารชีวิตโดยการเอาขนมามองว่าขนถูกตัดกี่องศาขนเส้นนั้นตรงนี้ไปไปลักษณะคล้ายๆกับขนเส้นนู้นตรงนั้น มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะดังนั้นสบายใจได้ครับเรื่องนี้ก็ฟังไปนะครับเพราะว่าดุลพินิจในเรื่องผมเนี่ยนะครับต้องให้ศาลท่านนั่นแหละครับในการพิจารณา มันมีเรื่องอื่นๆมากมายหลักฐานมากมายที่มันไม่เกี่ยวข้องกับลุงพล จะให้ผมมาเกี่ยวข้องได้อย่างไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ